สวัสดีค่ะ พี่มากีเอง เตรียมพบกับ New Product ใหม่จากซันฟาร์มของเรานะคะ นั่นคือ ใบจามจุรี ใบก้ามปู หรือใบฉำฉา ใบเดียวกันนะคะ มีหลายชื่อค่ะนะคะ ใบแห้งค่ะนะคะ ผสมขี้ม้าและฟางแห้งนะคะ เหมาะสำหรับเอาไปผสมกับมูลสัตว์ต่างๆ เพื่อหมักเป็น อ่า ดินปลูกต้นไม้นะคะ หรือจะไปผสมกับดินที่คุณซื้อเป็นถุงๆนะคะ เพราะว่าใบไอ้ก้ามปูฉำฉาเนี่ยค่ะ ก้านมันใหญ่เขานิยม มันจะได้เวลามันย่อยสลายมันยังมีกะยังมีก้านใบอยู่เนี่ยค่ะ ทำให้ดินมันร่วนซุยนะคะ ไม่ยึดติดแน่น ตอนนี้ใบแห้งๆร่วงหมดแล้ว ต่อไปก็คือต้องไปกวาดค่ะ ร่อนนะคะ แล้วใส่ถุงขายค่ะ ชอบสนใจยังไงติดตามนะ เดี๋ยวออกไปเป็น product ใหม่ของซันฟาร์มแห่งนี้ค่ะ